วัดสินไชยยาราม เป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์พี่น้อง คำหล้าก็มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเนาะพี่น้อง
เขาก็เปิด
คำหล้าก็โอดบ่ได้ต้องเก็บภาพมาฝากมาตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าจะมีความสวยสดงดงาม หรือว่าจะมีความ
ม่วงไม่ถอด
อ่าน่าเลื่อมใสหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์จำได้พี่น้อง เราไปเบิ่งแต่ละจุดนำกันเลยพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางสู่บอนที่
เมื่อกี้น่ะ บ่ทันได้มา เพิ่นมาเบิ่งฮอดแต่หั้นแล้วเพิ่นก็กลับ
จะไปกราบไหว้ขอพรเนาะ จะเป็นเพิ่นจะจัดเป็นห้องโถงใหญ่ๆพี่น้อง
มาแต่หลวงพระบางเด้ อ
เข้าไปแล้วก็โอ้ยจะมีความสวยสดงดงามอลังการงานสร้างหรือว่าความรุ่งเรืองเรื่องเลื่อมของพระพุทธศาสนาพี่น้องเอ้ย
ก่อนสิเข้าวัดนี่ก็พุทโธธัมโมสังโฆ
เราไปเบิ่งนำกันเนาะแต่ละบอนมันจะมีความ
พุทโธธัมโมสังโฆ
อ่าศักดิ์สิทธิ์แนวใด
พุทโธธัมโม
มีอันรูปปั้นพระพุทธเจ้าแบบใดเพิ่นก็จะมา
สังโฆ
มาเสกสรรปั้นแต่ง
พุทโธธัมโม
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
โฆ
วัดสินไชยยารามนี่ก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่กับอ่า
บอนที่จะไปกราบไหว้เนาะ
ภูเขาพี่น้อง ล้อมรอบโดยภูเขาเนาะ ถ้าผู้ใดได้เข้ามา ผู้ใดได้มากราบมาไหว้ก็จะ
พุทโธหนอ
อ่ามีความเชื่อแล้วก็ได้คืนมาอีกพี่น้องย้อนหยังคืนมาก็ย้อนว่าความเลื่อมใสความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ
ธัมโมหนอ ถ่ายคลิป
เอาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง
พี่น้องฟังไทยเพิ่นก็มาเด้มากราบไหว้ขอพรปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ให้สมหวังสมดังที่คิดอยากถูกหวยลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกกันทุกคนนะคะแม่นบ่พี่น้องมาที่ก็มาเจอกับพญานาคที่นี่ก็จะเป็นแดนพญานาคเมืองพญานาคพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งแม่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าอ๋อเพิ่นเพิ่งทายให้อะไรได้ลูก
เออนี่คนแล้วเหรอเด้อเออไม่ใช่แล้วเธอ
อ๋อ อ๋อส้มพอเพิ่นมาคำล่าก็เก็บภาพโอ้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ตลอดเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนพระพุทธเจ้าประสูติเนาะเพิ่นว่าเนาะ พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็ย่างเลยได้เพิ่นว่านะ อันนี้ก็คำลาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นว่า ออกมาแล้วก็ย่างเลยว่าซั่นเด้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องแม่นความเพิ่นว่าแท้บ่ได้อยู่เก่าเด้พี่น้องเพิ่นจะเปลี่ยนไปตลอดแท้เด้พี่น้อง เปลี่ยนไปทุกอ่า เด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นอ่าบอนที่เพิ่นเซฟเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมานี่คำลาสิพามาเบิง พระเจ้าเนาะ คำลาเชื่อว่านักท่องเที่ยวแต่ละท่าน มาตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้หรือบ่ ทาง ประเทศเพื่อนบ้านก็จะต้องมาที่จุดนี้พี่น้องจุดนี้ก็จะเป็นจุด รวมพระพุทธเจ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะปั้น แต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละรูปเนาะแต่ละรูปเพิ่นก็จะมาเรียนไว้นี่อันนี้เฮาก็ อ่า พระพุทธเจ้าก็จะมีองค์น้อยองค์ใหญ่องค์สูงองค์ต่ำแต่ว่า อ่าที่เบิ่งนี่ก็คล้ายๆเหมือนกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ เด้พี่น้อง เพิ่นก็ตั้งเป็นระเบียบไปฮะ ออกตนญาติโยมผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสมานบมาไหว้มาขอพรพี่น้องเอ้ย อ่า ผู้ใดมาก็จะมาจุดนี้เข้ามานี่ก็จะเย็น ลมลื่นเลยพี่น้องเสียงนกเสียงกาเห็นปะ มาเมืองเฟืองก็จุดนี้ก็วัดอันสร้างสิ้นใส่นะเออใส่ยาลาม <laughs> คำล้านละติดแต่ว่าสร้างสิ้นใส่อะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จะเฮ็ดพระพุทธเจ้าไว้หลายหลายพี่น้อง แล้วเข้ามานี่ก็จะสุขซุ่มกุมเย็น ก็จะอ่ารู้สึกว่าผ่อนคลายนะพี่น้องแบบปลง ปลงหมดจิตใจสงบ เลื่อมใสนะพี่น้อง นั่นแหละเอาล้านเศร้ากำลาดอก กับแฟนเพิ่น นี่ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่อยู่ในบนนี้เนาะ เต้าอ่ำ เพิ่นเอามาปล่อยเด้ เพิ่นเอามาปล่อยหรือบ่ปล่อยก็แม่นแบบธรรมชาติเนาะบ่มีผู้กวน นี่พี่น้อง คำลาสภาพี่น้องเบิ่งแบบอ่า ไกลๆแบบชุ่มๆไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเข้าไปในอันนั้นนั่นคือซีอันนั้นดีเนาะ เด้พี่น้องเอ้ยมีแต่พระเจ้า เพิ่นเพิ่นจะบ่ให้ขึ้นแทนนั่นได้พี่น้องเพิ่นก็จะให้ย่างอยู่แต่แทนลุ่มนี่ได้พี่น้องเลย อ่า ตื่นเช้ามาเพิ่นก็จะมีคนมีอ่า จังได้นี่มีผู้มาอนามัยให้น่ะเนาะกวาดใบไม้ใบหญ้าสิแหละพี่น้อง ได้มาก็มาสักการะบูชาอ่ะพี่น้องคำลาจะให้เห็นภาพรวมประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาทางฝากซ้ายฝากขวาก็จะมีมืดพี่น้อง กันซะป่ะ
ยังถ่ายแต่เครื่องเดียว เงินงามๆเฮ็ดคือมีอันชีวิตเป็นดาวเที่ยว
<laughs>
ก็ไปเฮ็ดเป็นรูปศพ
เอ้ยเนาะ มา ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ปิ้วขออนุญาตเด้อพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า เป็นดอนตอนหญ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่ในวัดแห่งนี้ข้าน้อยขอถ่ายคลิป ไปฝากไปตอน เอฟ ซี เพื่อให้ได้ชมบุญบารมีของท่าน น้อยขอถ่ายคลิปเด้อ
บ่ดอนบ่ไม้
นั่นละ
ห้าสิบห้าหรือว่าห้าสิบเก้า
พุทโธ
ใส่หมด
ต้องมีหลักมั่น
ใส่หมดเลย
ไปบ้านเลย
ค่ะ ก็จะเป็นอ่าเพิ่นจะเอา มีธาตุมีขันไว้พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวมาชมแล้วก็เอาแต่ใจใส่ศรัทธาว่าเนาะ อยากป้อนอ่าเป็นการ สร้างศีลกินทานหรือว่า อ่า ประกอบส่วนจั่งใดก็ดีเนาะเพิ่นจะมีวางไว้นี่ ตามศรัทธาพี่น้องจะป้อนหลายก็ได้จะป้อนน้อยก็ดีพี่น้องขอแต่ได้มาเนาะ มากราบมาไหว้มานบขอลาขอพรนำเพิ่นพี่น้อง คำลาก็มาป้อนคำลาก็ป้อนหมด ก็ว่าถ้าคำลาบ่คำลาเห็นคำลาป้อนหมดเลยได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิทั่วถึงหรือบ่อันนี้ก็ อ่าก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่าคำลาก็ป้อนป้อนทุกบาทว่าซั่นซะแต่ว่าอันที่บ่เห็นก็แม่นบ่ได้ป้อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าแม่นพาพี่น้องมาชมอย่างจุใจเนาะกับวัดอ่าสินไชยารามที่เมืองเฟืองเด้อพี่น้อง คนก็มาหลายหลายเพิ่นมาเที่ยวบุญบั้งไฟเดเนาะเพิ่นก็เลยว่า จากอ่านเพื่อนบ้านจากทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็มาพี่น้อง มาแล้วก็มาเปลี่ยนเงินเพิ่นก็จะมีเงินให้เปลี่ยนเอาแบงค์น้อยให้เปลี่ยนเนาะ แบงค์น้อยแบงค์ใหญ่ตามอัธยาศัยตามกำลังศรัทธา นะพี่น้อง
นาง ถ่ายให้แม่นะ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ก็ อ่าพาพี่น้องมากราบไหว้ขอพรที่วัดสินไชยารามที่เมืองเฟืองเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพงคำหล้าด้วยเด้อ ก็พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย